สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องโน้ตของลายภูไทนะครับ เป็นโน้ตท่อนคำเว้าที่ผมได้เฮ็ดคลิปลง บางท่านก็ยังบ่ทันเข้าใจ บางท่านอาจจะเข้าใจแล้ว แต่ว่านำบ่ทัน ผมก็จะมาเฮ็ดรายละเอียดเป็นโน้ตให้เลย ลองเอาไปฝึกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปช้าๆนะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์หรือว่าทักแชทส่วนตัวมานะครับ บางคนก็โทรมานะครับว่าบ่เข้าใจนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับที่ยังติดตาม ผมอาจจะแนะนำเร็วแน่นะครับ เป็นคนบอกเร็วแน่เป็นคนกล่าวเร็วแน่แต่ตรงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามแนะนำช้าๆนะครับเว้าช้าๆนะครับให้พี่น้องที่ศึกษานะครับได้เข้าใจไปเบิ่งกันเลยครับว่ารายละเอียดเป็นจั่งใดแน่นะครับไป อ่ามาเบิ่งโน้ตกันครับ ตัวนี้เป็นโน้ตพิณท่อนคำเว้าลายภูไททำนองพ่อทองใส ผมได้แปลงเป็นโน้ตออกมานะครับ ทั้งเบิดมีห้าท่อนใส่โปรแกรม Photoshop เขียนทีละโตทีละโตออกมา มาเบิ่งรายละเอียดมี สาม ตัวหลักๆนะครับ คือตัวดำตัวนี้สีดำอยู่บนโน้ต แล้วก็สีน้ำเงินเป็นลูกศรโค้งนะครับ แล้วก็สีแดงเส้นตรงอยู่บนโน้ตคือกันนะครับ ไปเบิ่งรายละเอียดนะครับว่าเป็นจั่งใดเนี่ยอ่าตัวนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ผมได้ใส่โปรแกรมเขียนขึ้นมาให้รู้ว่าตัวนี้รายละเอียดเป็นจั่งซี้ ตัวนี้รายละเอียดเป็นจั่งซี้ ตัวแรกนะครับ เป็นตัวกลมดำๆนะครับ อยู่บนโน้ตตัวเมื่อกี้นะครับนี่อยู่บนโน้ตนี่ครับตัวนี้ รายละเอียดก็บอกไว้ว่าเท่ากับโน้ตเสียงสูง ถ้ามีตัววงกลมสีดำอยู่บนตัวโน้ตตัวนั้น แสดงว่าเป็นเสียงสูงอ่านะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจกันนะครับว่าอยู่ข้างบนโน้ตตัวนั้น แสดงว่าโน้ตตัวนั้นเป็นเสียงสูง คือตัวนี้นะครับซอลตัวนี้ก็เป็นเสียงสูง มีตัวนี้ก็เป็นเสียงสูง เป็นเสียงสูงนะครับ มาเบิ่งตัวที่สองลูกศรโค้งนะครับ สีน้ำเงิน รายละเอียดก็บอกไว้ว่า การตบโน้ตหรือการควบโน้ต ดีดโน้ตสองตัวให้รวมเป็นหนึ่งเสียงอ่านะครับ มาเบิ่งโน้ตตัวนี้บัดนี้ ตัวเทิงอยู่นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงสูงเบิดนะครับ การควบโน้ตหรือว่าการตบโน้ตดีดสองโน้ตแต่ให้เป็นเสียงเดียวนะครับ ดีดจั่งใดไปเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งการตบโน้ตนะครับหรือว่าการควบโน้ตนะครับ มันก็เป็นจั่งซี้นะครับ ดีดตัวหนึ่งแล้วก็ตบมาตัวหนึ่งนะครับอ่าดีดมีตบซอลจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ดีดแล้วก็ตบ ดีดแล้วก็ตบ ดีดแล้วก็ตบอ่าอ่าการตบโน้ตหรือว่าการควบโน้ตนะครับ ดีดโด ตบเล ดีดเล ตบมี อันนี้เขาเอิ้นการควบโน้ตหรือว่าการตบโน้ตนะครับ ดีดตัวหนึ่งตบไปตัวหนึ่งนะครับ ดีดตัวหนึ่งตบตัวหนึ่ง อ่า ก็เข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ ตัวสีน้ำเงินนะครับ ว่าดีดจั่งใดการควบโน้ต การตบโน้ตนะครับ ให้เป็นเสียงเดียวนะครับ มาเบิ่งตัวที่สามครับบัดนี้ ตัวที่สามนี่จะเป็นเส้นตรง ลูกศรสีแดงนะครับ รายละเอียดบอกไว้ว่า การเลื่อนโน้ต ดีดโน้ตอีกตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่ง จะได้เป็นอีกหนึ่งเสียง อ่า การเลื่อนโน้ตนะครับ การเลื่อนโน้ตก็คือ สมมติว่าตัวนี้เป็นเสียงโดสูง จะมาหาลานะครับก็ดีดโดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเสียงลานะครับ ดีดโดเสียงสูงแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเสียงลานะครับ ดีดจั่งใดไปเบิ่งกันเลยครับ ส่วนการเลื่อนโน้ตดีดโน้ตตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ ในโน้ตนะครับจะเป็นโดแล้วก็เลื่อนไปหาลานะครับ โดเสียงสูงเส้นใต้นะครับ ดีดโดแล้วก็เลื่อน มันจะเป็นตูน คือการเลื่อนโน้ตนะครับ ดีดเสียงหนึ่งแล้วก็เลื่อนไปเสียงหนึ่งจะได้อีกเสียงหนึ่งนะครับ ดีดแล้วก็เลื่อน ดีดแล้วก็เลื่อน ดีดเทื่อเดียวนะครับ อ่าพอเข้าใจเนาะครับเนาะ ผมจะพาดีดในคลิปนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไป อ้าวก็ได้เบิ่งกันนะเนาะครับเนาะกับรายละเอียดของโน้ตนะครับในลายภูไทนะครับ ก็ลองไปหัดเบิ่งนะครับ ผมก็ได้แปลงออกมาให้เป็นโน้ตแล้วนะครับก็คอยฝึกคอยหัดไปนะครับบ่ต้องฟ้าวนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพามาต่ออีกเป็นลูกเล่นต่างๆนะครับในลายภูไทแหละครับจะพามาดีดใส่จังหวะนะครับค่อยเป็นค่อยไปทีละลายเนาะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ